สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องโภชนาการกับการกินดีมีสุข Nutrition and Holistic Well-being ซึ่งสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้งานวิจัยด้านโภชนาการและสุขภาพนำไปสู่การดูแลสุขภาพสร้างภาวะโภชนาการให้กับคนไทยอย่างยั่งยืนที่นักวิชาการนักวิจัยบุคลากรด้านสาธารณสุขและผู้ที่สนใจด้านโภชนาการได้สร้างความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนางานด้านโภชนาการของประเทศอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทรงฟังปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบายและยุทธศาสตร์โภชนาการในการควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี จากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยกล่าวถึงสี่หัวข้อได้แก่นโยบายกับการเปลี่ยนผ่านของภาวะโภชนาการสถานการณ์ด้านโภชนาการการขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหารและก้าวต่อไปของโภชนาการสู่การกินดีมีสุขลด เอ็น ซี ดี จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเจ้าฟ้านักพัฒนาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นำเสนอพระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมโภชนาการและสุขอนามัยที่สนพระราชหฤทัยและทรงรับสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยไว้ในพระราชูปถัมภ์ ที่ผ่านมาสมาคมน้อมนำแนวพระราชดำริผ่านโครงการเป็นรูปธรรมเพื่อโภชนาการดีกับการกินดีมีสุขยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเช่นการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชนโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนำ แปด องค์ประกอบหลักคือเกษตรสหกรณ์นักเรียนอาหารกลางวันเฝ้าระวังโภชนาพัฒนาสุขานิสัยบริการสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมและการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติมาดำเนินงานจากกิจกรรมของโรงเรียนสู่การมีส่วนร่วมของชุมชนเกิดการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีไปยังครอบครัวและชุมชนเป็นแรงบันดาลใจและมุ่งมั่นที่จะสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและความมั่นคงทางโภชนาการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนในงานมีการบรรยายการเสวนาวิชาการและการนำเสนอผลงานวิจัยที่สำคัญรวมทั้งการออกบูธนวัตกรรมด้านอาหารและโภชนาการพัฒนาเครือข่ายระหว่างนักวิชาการและภาคอุตสาหกรรมนำไปสู่การพัฒนางานด้านโภชนาการของไทยอย่างครบวงจร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วลัยณป้อมเพชรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมครุพักแทนคุณแผ่นดินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกและกราบบังคมทูลรายงานการจัดกิจกรรมการแสดงคีตนาฏยสดุดีเทิดไท้องค์วิสิตศิลปินเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์อาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่ามีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเทคโนโลยีดิจิทัลและคณะบริหารธุรกิจจำนวน หนึ่งร้อย คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนจนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตรและได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้วย่อมมีความพร้อมที่จะนำกำลังความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมแต่การจะทำงานให้สำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพนั้นบัณฑิตจำเป็นต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีจึงจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์ได้กล่าวคือไม่ว่าจะทำงานใดก็ต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจชัดแล้วเลือกสรรวิชาความรู้ที่จะนำมาปฏิบัติ และกำหนดวิธีการดำเนินงานให้เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมทุกอย่างพร้อมกันนั้นก็ต้องดำรงตนในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอันดีงามมีขันติความอดทนและวิริยะความเพียรกล้าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาและความยากลำบากแต่พยายามปฏิบัติแก้ไขด้วยความสามารถและสติปัญญาวิธีการปฏิบัติดังกล่าวนี้นอกจากทำให้งานทั้งปวงสำเร็จผลอย่างสมบูรณ์แล้วยังเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีวิจารณญาณเที่ยงตรงถูกต้องและมีความเข้มแข็งมั่นคงในจิตใจอันเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะเกื้อกูลให้แต่ละคนประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและยั่งยืนทั้งในการประกอบกิจการงานและการดำเนินชีวิตด้วยจึงขอให้บัณฑิตทุกคนนำไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ต่อไป หลังเสร็จสิ้นการพระราชทานปริญญาบัตรพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวปัสนีสิงห์ถมและพลเรือโทพิบูลศักดิ์บุญชูช่วยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์การเรียนการสอนสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังเพื่อสนับสนุนและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร หกหนึ่งห้า สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัย Safety Dojo ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและจัดสร้างโดยภาคเอกชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และการสอนด้านความปลอดภัยในการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงอันตรายให้แก่นักเรียนนักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยจำลองสถานการณ์ให้มีความสอดคล้องกับการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆที่สามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้ มี สิบสอง สถานี เช่น สถานีงานกลึง สถานีการใช้ถังดับเพลิง สถานีงานเชื่อม สถานีลิฟต์ยกรถ สถานีการทำงานบนที่สูง และสถานีการแยกขยะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร หกศูนย์ห้า สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา นำผู้ทำคุณประโยชน์และบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึก จากนั้นทอดพระเนตรผลงานทางวิชาการของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีดิจิทัล สำนักวิชาศึกษาทั่วไป โรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ งานพัฒนาและติดตามผลนักเรียนนักศึกษา งานวิจัยและวิรัชกิจ และศูนย์บริการวิชาการ ปีนี้จัดแสดงสองแบบ ช่วงแรกเป็นการถวายรายงานผลงานทางวิชาการ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ช่วงที่สองเป็นนิทรรศการ สิบสอง ชิ้นงาน ที่นำมาจัดแสดงจริง เพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการได้ชัดเจน เช่น เบเกอรี่จากการทดแทนแป้งสาลี ด้วยแป้งเมล็ดขนุน โครงการวิจัยร่วมของมหาวิทยาลัยเฉิงตู กับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา การออกแบบแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวอัจฉริยะส่วนบุคคล เพื่อติดตามผู้สูงอายุระหว่างการท่องเที่ยวการฝึกปฏิบัติงานต่างประเทศด้านอุตสาหกรรมอาหารที่สมาพันธรัฐสวิสและสหพันธรัฐเยอรมนี ทั้งนี้การนำเสนอผลงานจากการเรียนนอกจากจะสะท้อนผลการเรียนรู้และความเข้าใจยังช่วยพัฒนาทักษะการคิดการสื่อสารและความมั่นใจในการแสดงออก
โดยมีวัตถุประสงค์ของการ
รวมถึงการทำงานเป็นทีมอีกด้วย
เกี่ยวกับ Design Thinking อย่างเป็นระบบ เป็นการพยากรณ์โดยใช้ครอบคลุมทั้งบรรยากาศ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริอาคารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเป็นวันแรก มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนห้าคนซึ่งสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีมติเป็นเอกฉันท์พิจารณามอบให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ พร้อมกันนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวนหนึ่งคน สำหรับวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนในการนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการดำเนินชีวิตความว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมมีความตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตและความสำเร็จในกิจการงานด้วยกันทั้งสิ้นกล่าวได้ว่าความสำเร็จและความมั่นคงนั้นคือเป้าหมายที่แต่ละคนตั้งไว้และปรารถนาที่จะไปให้ถึง แต่การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ต้องอาศัยวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย ในการนี้เบื้องต้นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนมิใช่สิ่งที่จะสร้างได้อย่างรวดเร็วในคราวเดียวหากจะต้องประกอบขึ้นจากพื้นฐานอันหนักแน่นและเสริมสร้างให้สูงขึ้นไปเป็นลำดับ บัณฑิตทุกคนจึงควรตั้งใจให้มั่นคงที่จะประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตระมัดระวังควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีที่ชอบอยู่เสมอเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นทั้งในชีวิตและการทำงานก็วางใจให้เที่ยงตรงเป็นกลางแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาหาแนวทางปฏิบัติแก้ไข ด้วยความอุตสาหะอดทนไม่ท้อถอยเหนื่อยหน่ายหรือละทิ้งไปกลางคัน นอกจากนี้ยังต้องหมั่นเสริมสร้างความรู้และพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญของตนเองอยู่เสมอด้วยเพื่อเป็นพื้นฐานและปัจจัยในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นไป ถ้าภาคเพียรปฏิบัติได้ดังนี้อย่างต่อเนื่องและครบถ้วนแล้วก็มั่นใจได้ว่าบัณฑิตทุกคนจะประสบความสำเร็จตามที่มุ่งใจ มุ่งหมายได้อย่างแน่นอน
และความมั่นคงนั้นเข้าใจ อยู่ใจกลางเมือง
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศเขตดุสิตทรงเปิดป้ายลานพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับราชสกุลลพีพัฒน์ปรับปรุงลานพระอนุสาวรีย์เดิมให้มีรูปแบบใหม่โดยผินพระพักตร์พระอนุสาวรีย์ออกไปทางถนนสามเสนเพื่อให้ประชาชนสักการะและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบจัดทำซุ้มประตูมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นอนุสรณ์ สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเดิมคือวังระพีวังสิงห์หรือวังระพีพัฒน์ เป็นวังที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ซึ่งทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย จากนั้นเสด็จเข้าอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในหัวข้อมหาธีรราชาภิวัฒน์ระพีพัฒนานุการและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในหัวข้อสิริโสภาเคหศิลป์จัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจอาทิพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงเรียนกฎหมายที่ทรงก่อตั้งโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงรับเนติบัณฑิตยสภาไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ นอกจากนี้ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงบัญญัตินามวิศวกรรมศาสตร์เป็นครั้งแรกสำหรับใช้เป็นชื่อวิชาการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านช่างกล ทั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์บัณฑิตกิติมศักดิ์ทางการพัฒนาการครอบครัวและเด็กแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบสี่ โดยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอุทิศพระองค์ ทรงงานด้านเด็กและเยาวชน ทรงก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียน ทรงก่อตั้งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์แก่การศึกษาเป็นต้น
ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชจังหวัดเป็นประธานในงาน
โอกาสนี้ทรงฟังปาฐกถาในหัวข้อพระจริยวัตรและพระนิยม
สดีที่เข้าศึกษามุ่งมั่นในการประกอบพระ
ด้านเคหศิลป์ของสมเด็จ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ โดยรองศาสตราจารย์ชัชพลชัยพร รองเลขาธิการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรรมการมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ นะครับ เมื่อแต่ผมพบว่าแท้จริงแล้ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเงินแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เชิญเงินพระราชทานไปมอบให้แก่ แพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์ ณ ที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นทุนก่อสร้างอาคารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ให้สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งงบประมาณสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนเครื่องมือแพทย์และสิ่งของจำเป็นที่เสียหายทั้งหมดด้วย ทั้งนี้ในช่วงเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทรงทราบว่ามีราษฎร เจ้าหน้าที่ทหารและบุคลากรทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระมหากรุณาในเรื่องต่างๆมาโดยตลอด สำหรับผู้ที่บาดเจ็บ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆ เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ กับทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนทุกเชื้อชาติ ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ส่วนผู้เสียชีวิตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษตลอดจนทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจอีกด้วย อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบและอพยพมาอยู่ภายในศูนย์พักพิงและทรงให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสดใหม่ให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัย ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีพระเมตตาแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ต่างซาบซึ้งทั้งยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้เป็นล้นพ้นมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ด้วยยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนแปดร้อยถุงไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพนมดงรักและราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจด้วย จากนั้นองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโรงพยาบาลพนมดงรักถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ส่งผลให้เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยต้องอพยพออกจากโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน ภายหลังได้เข้าตรวจสอบประเมินความเสียหายมีครุภัณฑ์ทางการแพทย์ชำรุดเป็นจำนวนมากอาคารได้รับความเสียหายหลายจุดประกอบด้วยอาคารภูมิพัฒน์ อาคารขวัญภูมินทร์และหลังคาหน้าอาคารอาคารหลวงตารอดแฟลตพยาบาลหลังคาที่จอดรถหลังคาห้องน้ำป้อมยามและป้ายทางออกโรงพยาบาลการได้รับเงินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้จะนำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดจนส่งผลต่อโครงสร้างความมั่นคงของอาคารได้แก่อาคารภูมิพัฒน์เป็นอาคารสูงสองชั้นใช้สำหรับจัดแสดงนิทรรศการและดำเนินกิจกรรมชุมชนด้านงานจิตเวชและยาเสพติด รวมทั้งอาคารแฟลตที่พักพยาบาลเป็นอาคารสูง ห้า ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพนมดงรักจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับโรงพยาบาลชุมชนอื่นรวม สิบ แห่งทั่วประเทศซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโรงพยาบาลภายใต้การดูแลของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงให้บริการผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและบริเวณใกล้เคียงช่วยให้ราษฎรได้มีสิทธิ์เข้าถึงการบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมปัจจุบันอยู่ระหว่างฟื้นฟูความเสียหายแต่ยังคงเปิดทำการบางส่วนเพื่อให้การรักษาราษฎรในพื้นที่
วันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคม
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร
ที่ผ่านมาครับช่วงเวลาเดียว
ที่ประสบเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วก็ ช่วงเวลาประมาณ ขยายแนวโดยการใช้อาวุธยิงสถีวิถีโค้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดและที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาบริเวณทางด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือง
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริ ที่ทัณฑสถานหญิงธนบุรีเขตบางบอนกรุงเทพมหานครคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริที่ช่วยเหลือผู้ต้องขังผู้ถูกคุมประพฤติและกลุ่มเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดเพื่อสร้างกำลังใจและโอกาสให้แก่ผู้ก้าวพลาดในชีวิตเพื่อให้สามารถกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ ทัณฑสถานหญิงธนบุรีได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์มอบเงินทุนพระราชทาน หนึ่งหมื่น บาทแก่บุคคลต้นแบบจำนวนหนึ่งคนเพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพช่างเย็บผ้า เรือนจำนี้ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน สิบ ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน ดำเนินกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งอบรมให้ความรู้และฝึกวิชาชีพ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ อาจารย์จิตอาสาและผู้ประกอบการต่างๆ เพื่อช่วยสร้างรายได้ และให้สามารถประกอบอาชีพได้ภายหลังพ้นโทษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคนต้นแบบจำนวน สี่ คนในโครงการ ซึ่งประกอบอาชีพรับทำความสะอาดอิสระ ผู้ช่วยฝึกอาชีพ ช่างเสริมสวยและช่างเย็บผ้า สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่คิดจะกระทำผิดซ้ำอีก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ อีกสักครู่พบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎา ดิฉันวันชนกสังคเวช สวัสดีค่ะ